ขอกอดครับ เดี๋ยวอีปอจะมักเก็มครับ
ไอ้ล่ำ
<laughs> ได้ล่ำข้าวอีปอมักซ้ายแล้วก็ยุ่งเลยนะครับโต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  ได้กินกันสักคนนะเดี๋ยวได้อีปอมักซ้ายนะ ลาบต่อครับผม สวัสดีครับป้านะครับครัวเมืองรถม้าครับผมเพื่อนๆวันนี้มีของเด็ดเขาจะลาบครับผม ลาบจีนครับ จีนกวางครับซื้อที่เขาขายเป็นแพ็คมาครับ ลาบกวางมาดูกันคนเมืองบ้านเอาห้องบะลาบฟาน แม่มานหน่อมเฮีย มูจ้างแม่มานหน่อมมาเพื่อนๆ โอ้แข็งอยู่เลยครับ นี่ครับ ลาบฟอนแม่มานหน่อม เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวไปลาบครับเดี๋ยวไปแจ่น้ำกัน ต่อไปก็ใส่กระเทียมครับผมเจียวหอมกันครับผม เอาไว้โรยหน้ามันครับ เดี๋ยวให้มันหอมๆครับ
เหมียงอ่ะ
นี่ครับ ตั้งแต่เข้าพรรษามานี่แหละกินข้าวล้ำนะ <laughs>
หวานซุ่ม
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาพริกลาบมาพัดต่อนี่นะครับเพื่อนๆ ต่อไปก็คั่วพริกลาบครับผม
น้ำพริกแหลกของเนี่ยครัวเมืองรถมา
ครัวเมืองรถมาครับ เดี๋ยวจะทำขายแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ยัง
กำลังทด
สูตรยังลงตัวเนี่ย
ทดสอบ
ทดสอบอยู่หรอ
หอมมาก
กลิ่นหอมมากทุกคนคั่วพริกลาบ แกนกันเดียว <laughs> ตุบหน่อย เอาลวดเล็บหมดเลยหมดเลย จีนนี่นะเพื่อนๆมันถึงเหนียวเน็ตอันนี้ได้มาแต่จีนครับ ครัวนงครัวในหมีครับเพราะว่าเปิดขายเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้มันมีเลี้ยงทั่วไปเยอะแยะครับเนื้อกวางนะ นี่ลาบเลยครับ เนี่ยถูกต้อง นี่แหละครับขูดเปลือกบลิดไม้ครับผม มันจะยะฮือจะได้หัวหีดปะเกาเปิ่นยะจะนี่เนาะแล้วเปิดกำบอกนะขูดใส่เพื่อคือมันเนี่ยอย่าง
เพิ่มปริมาณ
ต้องถามลุงเนหมูอยู่ดอยในหูครับ ผมไม่ได้อยู่ดอยครับ <laughs> ผมอยู่ตรง
จบ
ผมได้อยู่ดอยผมอยู่ตรง ขูดไปครับ ใส่เปลือกมะลิไม้ไปแล้วกันลาบต่อครับผม ปิ้นเขียงโชว์กันเดี๋ยวเดี๋ยววะโชว์ความเหนียวครับ เจ๊ไม่ขอเกลือเกลือครับ
เล็ดใหม่
เปียกมะลิไม้แล้วก็เอาใบมะลิไม้ใส่เข้าไปครับ
หยอดหยอดมันเล็ดใหม่
<laughs> หย่อนมะลิไม้ครับ บางคนเปิดก็ใส่ใบพักไผ่เนาะ
อ่า
แต่ผมว่าใบนี่น่าจะเน็ตกว่า ลาบเข้าไปครับ
อันนี้คือไอ้ผักไผ่ ปีผักไผ่
<laughs> โรยเกลือเข้าไปครับผม พอกอดครับเดี๋ยวอีปอจะมักเข็มครับ
ไอ้ลำ
<laughs> ได้ล่ำข้าวอีปอมักซ้ายแล้วก็ยุ่งเลยนะครับโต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  ได้กินกันสักคนนะเดี๋ยวได้อีปอมักซ้ายนะ ลาบต่อครับผม นี่ครับ ต้นหอมหอมป้อม อยู่ปุ่น
อืมเดี๋ยวพูดใจเย็น
<laughs> อันนี้ผักไผ่หอมดวนครับ ผักไผ่หอมดวนนี่ ต้นหอมหอมป้อมอยู่เพ่ นี่ต้นหอมหอมป้อมอยู่เพ่ ซอยครับผม มาคนลาบครับทุกคน เอาพริกออกหน่อยครับหย่อมหน่อยครับ <laughs> มา มา เดี๋ยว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 ขอกำ ใส่ผงนัวเข้าไปครับใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็คนลาบครับผม ถุงมือชั้นดีครับยี่ห้อเซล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  <laughs> คนเข้าไปครับ บัตรทัดนั่งนั่งนั่งกันนั่งกันพอก่อนเออ บัตรทัดเนาะคนลาบ นี่ครับ พอปอกหัวเราปั้นเป็นหน่วยมนๆครับเราไป ยังเหนียวยังเหนียวไปลง
ทำลายหัวเลย
ข้ามลายหัวเลยกันแล้วเลยครับ นี่ครับลงไปในถาดที่เราจัดเตรียมไว้ครับผม เตอแม่มันนมป้องก็ว่าแม่มันอ่อนไปใส่นักไปใส่นัก เดี๋ยว ใส่ไปนิดหน่อยครับแน่ ทอทอทอมาเด้อ มาทุกคน ปั่นข้าวหนึ่งแน่นๆเด้อ เนี่ย แม่มานมันจะนมต้องหมดมือ เจอปอกแหนหนุ่มเข้าไป นี่ครับ วาซาบิ ล้ำได้นะเพื่อนๆมาเขาตอนนี้ครับ ปั้นข้าวหนึ่งจะได้ เออพอนี้มือหลาบของครับ เดี๋ยวไปถ้ามีแข่งลาบเดี๋ยวได้เขาไปแข่งเนาะ เออเหนียว โอดอภิมหาเหนียว แม่มันนมกับแม่มันนมเนี่ย ป้าปอเฮียนห่างครับ
ล้ำแต่นะพี่น้อง
เด็ดแหละ เหนียววะ
เหนียวนึบ สุดยอด
เออ กับพักเนี่ยเน็ตเอ็มวาซาบิแต่ ปลูกไว้นักแหละบ้าน อันนี้เจ้าของสวนพักครับ เสียสาวที่สวนหอม <laughs> ไปนะ
ทำได้นะครับ
มาอีกข้าวตอนด้วยกันครับทุกคน
ใช่
นี่นี่นี่ อืมโอดนักๆทำเข้าใหญ่ๆ
เป็นไงมั้ย
เออน้องตั้มของเขาครับ คนขับรถ เค ซี บี ทอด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 
ล้ำแต่นะ
ตัวน้อยใจใหญ่เลยนะ โอ้กำเข้าหนึ่งครับผม ช่างป๊อปช่างป๊อป
ล้ำแต่นะพี่น้อง
เอ้ยแม่มันนม นี่เพื่อนๆโอ้เห็นเมนูแล้วครับสุดยอดพญาลาบเลยครับนี่นะ สุดๆจะได้ก็ฝากคนติดตามเพจนะครับครัวเมืองรถม้าครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับกับลาบ แม่มันหน่อมครับแล้วป้านมาคลิปต่อไปครับฝากกดกระดิ่งกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับแล้วป้านมาคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมครับ